หรือว่าใครอยากจะได้แบบแดงๆอย่างนี้โอเค
สวัสดีครับวันนี้พบกับ
เอาเข้าตู้เย็นเรียบร้อยละ
<coughs> ผมนะครับ ปั๊บเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ
แข็งเรียบร้อย
ที่เล่นเอกาโดโดใครยังไม่ดูก็ไปหาดูได้นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นการถ่ายครั้งที่สองเนี่ย แล้วก็เพิ่งโหลดมาเดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะเดี๋ยวขอตัด
ฟ้าได้ไม่ได้
ก็โหลดเสร็จแล้วนะเกมนะ พอโหลดเสร็จแล้ว
คู่ฟ้าเลย
<coughs> วันนี้เราก็จะมาเล่น
ลงเลย
อะไรอะ
อันนี้ค่ะเห็นแล้วไม่ต้องตกใจนะคือ
bad Pig
เนื่องด้วย
อะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ค่อยออก <coughs> เล่นด่านไหนดีว่าด่านแรกดีกว่า ด่านนี้ เร็วๆสิ ขี้เกียจดู
สวัสดีค่ะใครจะเข้าครัวค่ะวันนี้
โอ้นี่ง่าย อ่ะ ลองหมูไปดิ
จะมา นี่
ไปได้ไหมวะ
อาบไหม
เอาได้ด้วยโอ้โอ้โห โอ้ได้ด้วย
และส่วนผสมสุดท้ายของเราก็คือ
โอ้โห
นะถ้าจะเห็นจะมีใส่สีแดงลงไปเพราะว่า
ได้ด้วยอ่ะ
เขาจะเป็นแบบ
โอ้เทพว่ะ
ใครไม่ชอบสี ข้ามสีแดงได้อนุญาตให้ข้ามสีแดงได้แต่
เดี๋ยวดูก่อน
เป็น ซุปธรรมดาจะได้ธรรมดาแต่ว่าอันนี้จริงๆเขานิยมสีแดงกันมันจะสวยน่าทานน่ารัก
โอเค
นะคนให้เข้ากันนิดหน่อย แล้วก็ แดงเลยชอบแดงเข้มแดงอ่อน
ปิ้ ว ปิ้วเป่งเป่ง เอ้าไม่ได้ตังค์ โอ้
แดงเลยล่ะ แดงแดงเลยล่ะ
อะไรเนี่ย
นะคะต้องตีด้วย
เอ้า
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ
เฮ้ย
ใส่จาน
ไม่เอาไม่เล่น
จนเดือดแล้ว
จะเล่นเกมหมู
150 องศา
มึงอะไรมึงเนี่ย
คราวนี้พี่วัตถุดิบเดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวดูก่อน
ว่าเราจะทำยังไงดีเพราะ ที่บ้านไม่ใส่ข้าวโพด
มาทางนี้ก็ได้ แต่ทางนี้จะถึงเร็วกว่า
เดี๋ยวจะบอก
เอาวะ
ถ้าไม่มีเรา
ยอมได้ดาวเดียว
ไหม
มา
ทำได้แต่ทำยังไงล่ะ
ใส่แม่ง
ก็เป็นซอส
เฮ้ยโอ้ยเอาให้ทัน เอาให้ทัน ทันต้องทันเอ๊ะคือไม่ทัน ได้ดาวเดียวนะ <coughs> โอ้ยชีวิตมันลำบากชีวิตมันลำบากเราต้องสู้เราต้องสู้ เมื่อยไหมไม่เมื่อยเว้ย จะเอาไหมไม่เอานะด่านนี้แม่งโคตรง่ายเลย
ค่ะตอนนี้จะดีก็
หล่น ชึบเก็บ
จะเอาลงมาเนี่ยแหละ
โปงเชงเปลงแล้วก็ตูมเข้าโอ้โหไม่รู้ทำได้ไง
ว่าเราจะ ทำเนี่ยคอนเทนต์คุกกิ้งมันจะน้อยมากแต่ตัวนี้มันต้อง
แม่ง ไป
เอาสัก เนี่ยแหละเราต้อง
ไปเลย
มัน มันต้องแบบเร็วมากค่ะเพราะเขาจะแข็งเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีเวลาเมาส์กันเราขอมาเมาส์ตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็คือถ้าสมมติว่าอุณหภูมิถึงแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่มีตัววัดแบบนี้
เดี๋ยว แล้วมีอีกไหมเนี่ย หากัน ยังมันมีด่านนี้อีกเนี่ย โอเค
ถ้ามีตัววัด
แล้วก็
หาซื้อได้ก็ห้างสรรพสินค้า
ยอมได้ 2 ดาวไปนะ
เหมือนกันหรือว่าร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่
เพื่อ
หรือว่าในเว็บไซต์ที่
ความ ที่ไม่ตกไปด้าน
นำเข้ามาแล้วก็ เหมือนกันเลย
หลังนะครับ
ซึ่งเว็บไซต์
โอ้
มันก็จะขึ้นว่ากี่องศากี่องศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หาซื้อได้
นะ
แล้วก็ถ้าไม่มีจริง
เป็นยาก ต้องพูด
มี 2วิธีนะคะวิธีแรกเลยก็คือ
ยากมาก อะไรโฆษณาแยะ
อันนี้ค่ะ
โอ้ย
แล้วก็ลองหยดลงไป
โอ้ไม่เล่นไม่เล่น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นเว้ย
ยังไงก็ได้คือลอง ดูว่าเขาแข็ง
เข้าใจ
ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเพราะว่าบางทีหยดไปปุ๊บมันเหลวไม่ได้ไม่ถึงอุณหภูมิ
โอเค มา ต่อเลย มาด้านนี้แล้วก็ชึบ
กับอีกอย่างหนึ่งคือเราหยดลงไปบนชามที่ใส่น้ำหรือว่ากระมังที่ใส่น้ำภาชนะที่ใส่น้ำหยดลง
ก็ ชึบ ปึ๊บ ใส่ล้อ ไปผมใส่ด้านหน้า ย้ายหมูก่อน ใส่ชึบ ไป มา ปอน หมูเงี้ยว อุ้ยอุ้ยอู้โอ้ ฮะ เอามาทำไงดีนะทำไงดี
ค่ะใครๆก็ครอบครัวค่ะวันนี้จะ
มาจะทำแม่งเลยแบบนี้
เราจะมา
สุดเที่ย
วาเลนไทน์วันนี้จะมาทำเป็นช็อกโกแลตน้ำหอมวาเลนไทน์เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ค่ะที่คล้ายๆฟองดูแล้วที่
โอเค มา
มีการ
สุดเที่ยนะ อุ้ยเฮียเฮียอะไร มาสุดเที่ย ปอ โอ้ยโอ้โหไม่ได้ อ๋อรู้แล้วแต่มันไม่ได้
สวัสดีค่ะใครๆก็ครอบครัวค่ะวันนี้จะมาทำ
เข้าใจ ใจไหม
อีกหนึ่งตัวที่เหมาะกับเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์เราชื่อร้านว่าเป็น
อ๋อรู้มีสุด นี่
Love Letter Cookie ค่ะก็คือ
ซื้อมาจากรัฐบาลทุยรัฐบาลที่ไหนแจก
ใช่จดหมายรักของเราค่ะคุกกี้แล้ว
รถเบนซ์โอ้เบนซ์
เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันแล้วมาดูว่าคุกกี้เราทำจดหมายได้ยังไงแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงไปดูส่วนผสม
เหรอวะเนี่ย โอเค ยาวกว่าเดิมดีไหม
เรามีส่วนผสมเป็น
มา
ผสมที่ก็มีเนยค่ะที่เนยนำเข้า
ดู ของแท้ไปได้
แป้งค่ะตัวนี้เป็น
แงสั่งซื้อได้ขาย5 บาทใครจะซื้อวะ
น้ำตาลเอาไว้ปั้น ต่างๆนะคะ
โอ้ยลองอันเดิมดิ
หาซื้อก็ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะที่เป็นของนำเข้าหรือว่า
มา จะลองไม่ใช้นี้
ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ search ร้านที่เป็นแบบว่านำเข้าก็ได้
มาพอดีไหลดิ
มีน้ำตาลไอซิ่ง
ไปแล้ว
แล้วก็มี
แวบ
อยากรู้ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ใส่เนยเท่าไหร่ใส่แป้งเท่าไหร่ก็เข้าไปเว็บไซต์ค่ะเป็น
แล้วก็ไม่ผ่านนะโอ้กรรมจริงๆกรรมจริงๆ
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ
ไป
หรือว่าจดหมายรักกันดีกว่า
ไปกัน ทุยรถบ้าเลยเนี่ย โอ้ my god เกมแม่งก็ช่างจ้าเฮ้ยมีอะไรใหม่
ง่ายไม่ต้องรอ
อ้าว
คุกกี้ตัวนี้กัน
มีแบบนี้ด้วย
เนยค่ะที่อุณหภูมิห้อง
การเหรียญ 500เหรอ
หมดเลยเป็นเนยเค็ม
เออ
ถามว่าใช้เนยเค็มได้ไหมมันจะไม่เหมือนในสูตรของตัวนี้นะใช้
มีไม่ถึงอะ โอเค
ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมใส่เกลือลงไปนะ เพราะว่า
เป็นอะไรวะเนี่ยชอบไอแล้วเลย กูเอ้ย
ลงไป
มาต่อเลยด่านเดิมนี่แหละ ต้องไปด้านไหน แถวด่านเดิมทำไมมีอะไรมีอะไรเปล่า อ้าว
คนให้เขาจับตัว
โอ้โหย โอ้หนูไม่เอาเกมนี้ไม่ดีไม่เล่นเว้ยไม่ชอบ ต้องเอาเกมแบบมันๆ จนภัยสักหน่อย
ค่ะเราจะได้เลยไม่ร่อน
โอเคมา
ก็คนให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้ง
ยอม2 ดาวก็ได้3 ดาวเลย
ง่ายได้นะก็แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องเลยเนาะเครื่องมือแต่ว่าถ้าทำอย่าง
โอ้ยด่านนี้
วาเลนไทน์ ที่ป้านาอา
อะไม่นะ ไม่ด่านแม่งยากเกินไป แต่ก็จะเล่น เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนสอนว่าต้องทำอย่างนี้ จะได้ เป็นรอน เฮ้ย <coughs> เอาแบบนี้ก็ได้ ดูครับ ไม่ต้องกลัวพังอะ มีสิทธิ์พังอยู่เยอะมาก กับด่านนี้ เนี่ย
ด้วย จดหมายที่เป็นสี่เหลี่ยมผ้าก็ได้นะ
ไป
มีตัวตัดเป็นสี่เหลี่ยมผ้า
แล้วก็
ก็ได้หรือว่าถ้าไม่มี
ด่านนี้นี่มัน
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
รู้เลย
ง่ายมาก
ด่านชื่ออะไร
เพราะฉะนั้น
ไม่ต้องห่วง
กระถาแบบแล้วก็กรีด
ด่าน
อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
ด่าน
ทำให้ดูวิธีนั้นเอาที่มีก่อน
ด่านด่านด่าน ด่าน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  เฮ้ย แป๊บไปแล้ว ไม่สน2 ดาวก็เอา ฮะ
เป็นจดหมายหยักๆ หรือว่าถ้าเราไม่มี สุดท้ายละไม่มีเราจะทำ
ทำแบบนี้
เราก็ตัดสดเลย
ไม่เอาอ่ะ แบบนี้ดีกว่า โดย แน่จริงต้องทำอย่างนี้
วัดกันก่อนนิดนึงก็ดีนะเดี๋ยวมันเบี้ยว
นี่
มันไม่เบี้ยวมาก
เป็นไง กำละ
เป็น
ไม่ได้
ผ้าแล้ว
มันใหญ่เกิน ต้องเท่านี้
โอเคเนี่ยค่ะ
ได้เลย ไม่เชื่อดู ซื้อได้นะ ขาย ในราคาที่ไม่แพง เราลดเหลือ
เอาเข้า
ทุยเอาโฆษณามาเล่นทำไมกู
องศาค่ะ
ฮะ
ไฟอ่อนๆดีกว่าเพราะว่าจะอยากให้ คุกกี้เนี่ยเขาแข็งขึ้นมานิดนึงมันจะใช้ระยะเวลานานกว่า
แต่ผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่า
ธรรมดาก็คือใช้ประมาณ
ดูครับ
18-20 นาทีค่ะแล้วก็ไฟมันจะต่ำกว่าธรรมดาเป็น 150 เนี่ย เข้าให้สุกแล้วเดี๋ยวออกมาอีกทีนึงตอนที่คุกกี้สุกแล้วค่ะมาดูว่าทำอะไรกันต่อไปค่ะ
นี่ ชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ เนี่ยแบบนี้แล้วก็แบบนี้ แป๊บนึง อะไร อะไรเนี่ย
จะดีรอขนมอบอยู่ในเตาแล้วก็ว่างกันเนาะก็มาทำฟองดองกันนะคะ
เออ เฮ้ยเอาให้มันบิน
จดหมายของเราหน้าจดหมายซองจดหมายเป็นสีขาวใช่ไหมล่ะก็ฟองดองเป็นของเลยแต่ว่าถ้าอยากเป็นสีอื่นก็
ไม่
สีผสมอาหารตามชอบเลยค่อยไปทำตรงนู้นเอาสีขาวไว้ก่อน
โอ้ย ปิด
ขั้นพื้นฐาน
ไปไปไป
แต่ว่าตรงนี้เขาจะโดนอากาศไม่ได้แหละเพราะฉะนั้น
ทั้งหมดบิน
ใช้แค่ไหนที่เหลือก็รับเก็บเอาไว้แล้วกัน นวดเขานิดนึงก่อน แล้วก็จะดีเอาแรปวิางไว้ค่ะเพราะว่าสีขาวเนี่ยมันจะเห็นสิ่งสกปรกได้ง่ายมากเลยแค่แบบนิดเดียวเป็นขุยจากไม้ตอน
บ น ไปซุปเปอร์
คลึงอะไรเงี้ยก็เป็นแล้วอะ
มา
เนี่ย
วิว โอเคกูไม่เล่นละ
นวดแล้วเขาจะง่ายขึ้นอะจะทำให้ง่ายขึ้น
เล่นด่านอื่น
โอเคเรียบร้อย
รู้ก็รู้เกมแม่งเล่นยาก
กองลงไป แล้วก็
โอ้โห
เพื่อความสะอาดแล้วก็ไม่ติดอะไรก็แดบลง
จะเล่นไหมเนี่ย
แต่ว่าถ้าเป็น
จะเล่นไหมเนี่ยโฆษณามาขนาดเนี้ย
เรื่องปกติหรือว่าที่ทำกันจริงๆถ้ามุดทำขายทำเป็นอาชีพอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ทำอย่างนี้หรอกแต่อันนี้คือแบบประยุกต์ใช้ที่บ้านเนี่ยเพราะว่าถ้าใช้อุปกรณ์หรือว่าอะไรที่เป็นของเขาจริงๆต้องไปนั่งหาซื้อใหม่ใช่ไหมล่ะ
ฮะ จะได้เล่นไหม ก็นี่จะเป็นตาสุดท้ายที่ผมจะเล่นนะครับเกมเนี้ย
แล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับใครๆก็ครอบครัวของเรา
ถ้าผ่านนะไม่ผ่านไม่เลิก
ก็รีบ ใช้แรงหน่อย
ไป ไอเวน ไม่ <coughs> แบบนี้มา
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะดีรีดไปเรื่อยๆเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงดีกว่าว่าใช้ความหนาเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องลงแรงของจริงแล้วล่ะ
มานี่ นี่ เว็บ ไอ สับปะรังเค
ค่ะหลังจากที่จะดีใช้
เรื่องง่ายเว้ยทำยังไง
พละกำลังออกกำลังกายกันไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาเป็นประมาณนี้ความหนา
อัวบอกแล้ว มา
แล้วก็ใช้ที่ตัดคุกกี้ค่ะเป็นตัวเดิมเลย
อยากบินได้ใช่ไหม
ตัดจะเป็นใช้ดิบๆก็ได้หรือว่าใช้
เฮ้ยทำให้บินได้เลย
หน้าตรงก็ได้
ไอ้หนู พร้อมไหม พร้อมแล้วครับอ้ว ได้ ไม่ ไปบิน
เสร็จแล้ว นี่แหละได้แล้ว
สู่บนท้องฟ้า
เราก็จะพัก เอาไว้แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ว่าเราทำจดหมายทั้งหมด
ลง
กี่ฉบับ <laughs> ไปวางพักไว้
ไปลาก่อนเพื่อนรักใครเพื่อนมึง
แล้วก็แบบปิดด้วย ตรงที่เป็นสีขาวนี้เอามารวมกันแล้วก็ปั้นใหม่ได้นะ หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องมารวมกันก็ได้ เอาทั้งขีดเลยเพราะว่ามันจะ
บิน
มีติดแบบยังไงก็ต้องมีอะขุยๆอะไรด้วยนิดหน่อยอะ
แกก็
ฉะนั้นก็เอาไปผสมสีทำสีฟ้าสีชมพูก็ได้
จบแค่นี้นะ บ๊ายบาย